อยากทำไมถึงมาประกวดจุดเริ่มต้นคืออะไรค่อยกินก่อนถ่ายก่อน
อืม โอเคโอเค ตอนนี้พวกเราก็มานั่งจิบกาแฟกัน แล้วก็กินขนมปังกันชิวๆนะครับ ที่ Flat White Cafe นะครับผมก็วันนี้พวกเราจะมาถามนะครับ
อืม
ครับผม
เป็นนักแสดงของช่องเจ็ดครับผม
อืม
ที่เห็นเราในจอ
อืม
อืม
มันก็น่าจะเป็นโอกาสดีแหละก็เลยลองดู
อยากถามความรู้สึกแรก รู้ว่าตัวเองได้ได้เข้ามาเป็นนักแสดงหน้าใหม่
เอาความสามารถพิเศษที่มันโชว์ได้นะ
อืม
พิเศษ
ครับผมก็เลยว่าเออลองเอามาทำดูแล้วกันไม่ได้ก็นะ
จบจบยังครับ
จบแล้วครับ
อืมกินไม่หยุดเลย
อร่อยแหละ
เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาดูผลงานของแทนกับผลงานน้องๆว่าที่พูดไปเมื่อกี้มันจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนเฮ้ย
ตรงไหนตรงนี้หรือตรงนี้
นี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้นะ
สอง โอเค
โอ้โห แบบคุณพี่เราครับ ต้องนั่งเพื่อแบบได้ภาพที่ดีที่สุดครับ แบบสุดๆไปเลย นี่คือการถ่ายภาพที่เยี่ยมยอดไปเลยนะครับ
ในลิฟต์ไหมเปิดลิฟต์ไหมเปิดลิฟต์ไหมเปิดลิฟต์ไหม ไม่มีใครสนใจผม
เดี๋ยวขอหาสเปซก่อน โอเคครับมามองกล้องหนึ่ง สอง
สองไปแล้ว ไม่สามก่อนเหรอ?